ว่านสมุนไพรไปขายในเมืองเฮ้ยติ่งเ้งงยไปนี้ยังวะไปอย่นี้ไปกินไหมเออขอบใจว้อ้าวมรล่ะยังไง,มไ,งไม่เห็นอะไม่เห็นที่ตั้งใจมาตามมาโถให้รอนานแล้วไปได้เก็บสมุนไพรกันเออไปอไม่ใช่ในติ่งคนเดียวที่ออกไปหาโชคลาบเพื่อหาไม้กริณา สมุนไพรบางกลุ่มชอบที่จะล่าสัตว์เอาเนื้อไปขายในเมืองการเดินทางยากลำบากยิ่งดนักนการเดินป่าในครั้งนี้ทุกคนต้องผิดหวังไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านเหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอาแต่ทุกคนก็ไม่ยอมโดนอะไรเนี่ยโดนอะไรอไรวะ

ไปหาของป่ามาถึงไทยอมม้อยปปนกัแตอนนี้เนือ,บบอเ,เป็นฟูไก่ป่าด้วยนะไก่ป่าพเราไปาเป็นแบบนี้ตัดตาหนูหมดเออไอผู้ถูกไปเหยือนเล่าไงเนี่ย Goodbye. <laughs>

ยมงซเพือ่อันเอ,อจจงจตาไปแล้มึอองล่าสัตว์ปายสิอุห้าหนใหญ่มึงก็ไม่เชื่อ,อตายโหงแล้สิออไปไม่เอาอีกแล้วยิงมาได้ดูไอนจารจะไม่ล่าสัตว์แล้วจารยจัดจิงจ ถ้าบอกเองแล้วเข้าป่าอยู่าคิดล่าขวดใครมันจะเกิดขึ้นกับตัวเองจ้ะจ้ะจ้่แต่เชื่อๆพวกที่สองคนนม่จนานะการเดินป่าในครั้งนี้ทุกคนต้องผิดหวังไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านเหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอาแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อสิ้นหวังในชีวิต เออแม่มึงีนี้พี่จะเข้าป่าณศูนย์นไพยแล้วมากิจสาไปไหลายวันจากพี่ไปเถอะไม่ต้องห่วงฉันกับลูกเดี๋ยวพรุ่งน,นี้ฉันจะเตรียมอาหารไว้ให้พี่ไปกินกลางทางนะจ๊ะเออไปดูลูกที่วัดมั่งเปล่าเนี่ยจ้ะฉันเพิ่งไปดูเมื่อเช้านี่เองหลวงพ่อยังชมเจ้าแดงท่องขันนาเก่งมากเลยจ้ะลงจากเขา ีเหมือนกันพ่อมึงฉันก็อยากเห็นชายผูเหือ,องเจ้าแดงเลยคืนน,นี้ตัดหนาวจังถ้าเสร็จยัง เดี๋ยวเกิดจะหิวกลางทางเที่ยวของจะกินเดียวจะ่เดี๋วเลาเดี๋ยวจะคน่แวไปรักวนกันไปกันยังไปดิ การทา่าาย,ยึน,น้วที่โชคดคะหมอได้ขงฝา้านเรียกจังเลยกูได้ยินแล้วริงเยเไปไ,ไปไหนแล้วก็ต้องเนื่้าที่เ้าพางนะจะ ไมหอมกมันมันยืดกจริงๆบูรอมกันดอ้าโอ้าวไปไงบุญนำเพื่อนองป่าได้เยอะไล่ะนี่ได้มาบ้างอบายดีดีบสบายดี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 เหมือนกันมาเขาเลยเร็วัน ว่าเสียเลยโอ้โหากระนาดวาไงมันน่าจะจริงไว้ที่เขาโน่นนะเจริงอ่โอ้รู้จักจริงดี้แล้วเนี่ยอ่าพื้นผมมันพื้นผมเดี๋ยวไปด้วยกันเลยรอตั้งนานแล้วมากันเหรอช้าไปหน่อยเที่ยวรอตั้งนานไปเสียเวลา ๋ย่มุนจะข้ามนะ พวกเขาทุกคนคงต้องใช้ช well ีวิตตามปกติออกหาไม้กฤษรนาสมุนไพรธรรมชาติในป่าลึกถึงจะลำบากยากเย็นแสนเข็นเพียงใดพวกเขาทั้งหมดก็ต้องอดทนเพราะว่ามันเป็นอาชีพของพวกตนสถานที่ตรงนี้นะมันเป็นสถานที่สาต่สมัยก่อนมีเมืองรับแหล่พวกเขลิงเนี่ยมันจะมาหาของป่าสวกระมุนไพยเลยยิงตัดป่าตุกแก้งพวกนาคมับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังตัวก็ได้ดีเพื่อไม่ให้ระลายแต่เขาลูกนู้นอ่ะขับไปมาแล้วมันมีเสือสมิงกลางคืนมันจะมีโอ้หแปลงไก่เป็นปผู้หญิงสวยงามเหลือเกินแต่ลูกคนนั้นก็โดนแน่พามันเคยกลัวไอ้เสือสมิงก็าพามันะเยองูนะข้าไปเจองูนะเดิมเท้าขาเนี่ยฮะงูจงอางโอ้ยไอ้เสือสมิงที่ ไปไกลๆเราเจอแล้ว,วิ่งหนีแทบไม่ทันเนี่ยข้าไม่เชื่อเองหรอกพูยเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องสอมุนไพรเออว่าเราจะไปเขาลูกเนี้ยเราจะได้อะไรกลับมาบ้างมันยังอไกลแล้วเกินข้าจะขึ้นให้สุดเขาเลยในเขาสูงๆนะข้าอยากขึ้นไปเมื่อกัน ขึ้นไปหลายทีแ so ล้วไม่ถ <erman> ึงสักทีเลยเขาบอกมีสมุนไพรเยอะมากเลยเนี่ยเขาแหลมๆทุกสูงและอะไรกิษนานีก็เยอะมากเลยแต่เราได้มานี่ก็คงจะโอ้โหขายด้ราคางามเลยโกำลังจะโอ้โหลังจากได้พักผ่อนพอสมควรพูดคุยเรื่องราวชีวิตให้ฟังกันทุกคนออกเดินทางลงจากหน้าผาเพื่อเก็บสมุนไพรไม้กิษนา 哎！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 哎 ตัวนะไ่้สิเดี๋ยวไปแก้ม้าเล่าที่บ้านชีพของเราโดยตรงเป็นพันปา่าเราไม่ต้องฆ่าสัตว์เบี่ยนหาของป่าไปขายก็ลองให้ผมทำทำดูว่ามันจะออกจากปา่าได้หรือเปล่าเพราไม่คุณเล่นนะพี่เก่งไี่รู้ว่าฉันกลัวเสือจะตายไปเฮ้ยในป่าหัวผู้ต้องเสอือจะเจอจริงๆเฮ้ยเสือมาขำแกฮ้ย มึงเป็นชานป่ามาได้ยังจำไมตาขาวอย่างนี้นาดไม่มีเสือมามันยังขนาดนี้ถ้าเสือมาอีกมันจะขนาดไหนะลอคุณอ้ยเ้อ้ยยอ้อยโอยอยวอนะ้้ อือกูว่าจะไม่มาแล้วนะเนี ush, <laughs> <laughs> ่ยค <Teen> ุณดูดูเลิกหมดแล้วมีเว่ยคุยโห่จริงจริงเออเขาบอกกูนี่ตกหรือสื่อแม่จะตกหลุมพรางเลยขนาดนี้กูมาในป่าเนี่ยกูจะไปทางไหนมึงไม่ได้ดูเรื่องเออมึงนี่สุกจังกูบอกแล้วมาเนี่ยกูอยากคุยกับคุณการออกหาสมุนไพร ทุกคนกลับลงป่ามาันช่างหน้าแสนแปลกจริง เปนนกจัจกตัวฆ้าแบบเคยฆ่าเลยแล้วพวกเราเนี่ยจะหาทางลงจากเขาได้ยังไงคงต้องบนบานสันกล่าวเจ้าป่าเจาา้าเขาให้เปิดท้ายากับพวกเราความอ่อนล้าทำให้ทุกคนพักผ่อนกันนี่งานที่เอพวกเราเนี่ยน่าจะไปดูใกล้ๆมันจะไม่รู้ว,ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ นายปริงถอนยาข้างกายเพื่อจะปูนอนแต่ต้องตะลึงเพื่อจะแหวนวงใหญ่เท้าหัวแม่เท้าคนโบราณเฮ้ยเจอแหวนไหมอะไรโถกรีไว้ได้แหวนไหมเจ้าปลาเจ้าเขาน่ะให้แหวนกับข้าแล้ว ทุกคนต้องรีบช่วยกันถอนหญ้าบริเวณนั้น,เ,นเพื่อแสวงหาโชคราภก,กาันแต่ทุกคนก็ต้องผิดหวังแต่ในที่กลับเจอรอยเท้าเจอรอยอะไรวะเฮ้ยดูดิเฮ้ยเจอรอยอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันแปลกเว้ยมีก้นหอยนี่ยโอ้ มมัันนต้อองงเเป็เืจ,จนนรอยเท้าที่ทุกคนเห็นเป็นรอยเท้าที่ทุกคนแปลกใจในติ่งนึกในใจว่าจะเป็นรอยอะไรก็ช่างทุกคนขอพรให้กลับบ้านในอย่างปลอดภัยทุกคนจึงลงจากเขากลับไปหาลูกหาเมียอย่างปลอดภัยดังอภิน,นิหาร เอ้าพี่เน้อรอยู่พอดีเลยโอ้โหคิดถึแทบแย่เลนี่อะจดีกลับมาแล้วเหจ้ะพี่ด้สมุนไพรมันต้องหลอย่างและมีมันมาฝากด้วยีนยนทีต้องมันให้พี่กินนหลังจากนั้นนายติ่ง ก็ได้นำบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับตำบลเมืองอําเภอเมืองจังหวัดจันทบ,บรุรีในสมัยนั้นหลวงพ่อเพชรได้เป็นเจ้าอาวาสและมีตำแหน่งเป็นเจ้ามณฑน,นหรือถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าเจ้าคณะจังหวัดเมื่อบวชลูกชายเสร็จเรียบร้อยพวกเพื่อนก็กลับไปจนหมดคงเหลือในติง่งที่อยู่กับการเป็นอยู่ของลูกชายจึงกลับไม่ทันจึงถือโอกาสอยู่เที่ยวง,งานวัดในวันรุ่งขึ้น เป็นงานเทศกาลปิดทองรอยพระพุทธบาทนายติ่งเข้ามาปิดรอยพระพุทธบาทกับชาวบ้านด้วยพอมองเห็นรอยพระพุทธบาทที่มีรอยกงจักรอยเท้าที่มีก้นหอยนายติ่งจึงจําได้ว่าเขาเคยเจอมาก่อนบนยอดเขาข้างบนจึงตัดสินใจเข้าไปหาหลวงพ่อเพชรไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทมาเรียถ้าไม่มีบุญวาสนาเนี่ยไม่ได้กราบไหว้กันง่ายๆะแล้เดี๋ยวคณะกรรมการเนี่ย ก็จะส่งกลับไปแล้วถ้ผมไปกราบสักการะมาแล้วครับคุณท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้างจิตใจสงบขึ้นไหมครับผมคิดว่าผมเคยเห็นรอยพระพุทธบาทแบบนี้มาก่อนครับโยมเคยเห็นมาก,ก่อนะแล้วรอยพระพุทธบาทเนี่ยอยู่ในจังหวัดเราหรือเปล่าผมกับเพื่อนออกหาของป่าขึ้นไปบ,บนเขาพวงเคยเห็นรอยพพุทธบาทเนี่ยเหมือนกับที่วัดนี่แหละครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราก็จะมีรอยพระพุทธบาทไปกราบไหว้เหมือนกับที่อื่นอาตมาจะส่งรองเจ้าวาดไปขับยืดูที่ว่าเป็นจริงหรือไม่ผมนำทางพาไปได้ครับขอบคุณท่านท่านไปตามรองเจ้าวาดไปพบอาตมาเลาครับคุณพอคืนนี้พักที่วดัดเียสแคคืนนะโยมนะ รุงนี้ก็่อเดินทางกลับกันถ้าเป็นจริงเนี่ยอาตมาจะไปจัดการแทนนะนายติ่งกับเพื่อนพาพระครูท่านรองเจ้าอาวาสไปพิสูจน์ความจริงที่นายติ่งได้พบเห็นการเดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการบุกปากเขาแต่พระองค์ท่านทั้งสองก็ไม่ย่อท้อ